อ๋อเดี๋ยวเด้อบาน นี่มือจะได้เนาะ อืม แซ่บๆพี่น้องเลย กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญเผย Channel อีกแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เอามาพบมาพ้อกับบ่าวบุญเผยมื้อนี้ก็อยู่ อ่าหน้าทงเทิงพี่แดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้อ่ารับภารกิจอีกภารกิจหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่าเวียกงานนั่นแหละพี่น้องเอ้ยน้ำไห้น้ำหน้านี่แหละ ก็ได้มา อ่าซ่อมแซมแปลงหัวเนาะพี่น้อง บ่ให้งัวออกไปซะว่าเฮาสิขังงัว ว่ายามหน้าแหละว่าบุญเผยจะเอางัวขึ้นมาขังไว้อ่าอยู่นี่เนาะ ก็ได้มาซ่อมแซมบ่ไหนมันตกมันเพน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะก็มานํกันมื้อนี้ครับมานาสาวเพบ้าสบายดีดูล่ะ
ไม่ดี
โอ้มันบันบ่เจ้ากินข้าวกับหยังมื้อนี้ กินข้าวกับหยังล่ะ กินข้าวกับหยัง
จะปิ้งไก่
กับปิ้งไก่โอ้
ว้าหาถุงยางมาใส่ดูเลย
พุ่นก็หน้าหน้าหน้าบ่แสนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะหน้าอนุน หน้าสาวกินข้ามเพิ่นเนี่ยเนาะ
หามังหยามา
ไปดิน้ำนุ่นบ่อนุนมาอยู่บ่มื้อนี้
น้ำนาดู
โอ้มานำกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ทางอรุณกับแม่เพิ่นก็
หาตัวเงี้ยว
หาคุจิรออยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็หลายมื้อแล้วเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ไปนำบ่อแสนเพิ่นก็ถือว่าโอ้ยเวียกงานนำไห้นำนานี่ก็ยังหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ผู้แลพี่น้องเอ้ยท้าวแล้วเวียกแล้วไห้แล้วนาบ่ได้สิได้ไปนำเพิ่นเนาะ แต่ว่าก็ตอนนี้ก็ยังเฮ็ดนำไห้นำนาอยู่ จักหน่อยหาด้านนั้นอันนี้จักหน่อยบัดฝนฟ้าฝนตกมาไถหุดไถเฮือทำไห้นำนาพี่น้องเอ้ยเนาะ ว้าก็อยากไปนำเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยคิดฮอดเพิ่นอยู่เนาะเขาเว้าแสนเว้าจิตเว้าท่าเพิ่นว่าซั่น นะจังใดก็ไปหาเบิ่งไปชมกันเนาะพี่น้องเนาะว่า หัวเพหลายบ่ว่าซั่นเนาะไป อ๋อ ฮอนแดดฮอนแดด กินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย ปึ๊บ น้ำเย็นๆก่อนนะ ฮ่า มีแห้งมีแห้งพี่น้องเอ้ย อ่า มาติดหัวเนาะพี่น้องเอ้ยแดดกระแดดมานี่ ติดหัวงัว ภารกิจนี่ก็ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าประมาณสองมื้อพุ่นแหละพี่น้องแล้วพี่น้องเนาะ อ้ายเมื่อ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 ย จังไดพี่น้องเอ้ยเนาะคือว่าเมื่อกี้นี่เนาะก็ได้ยินข่าวดีพี่น้องเอ้ยเนาะสาวกิ่งคำเพิ่น ก็ได้ อ้าวเอาอย่างเนาะมาให้เพิ่นว่าซั่นเนาะเบิ่งก่อน จักเพิ่นได้หยังมาให้พี่น้องเอ้ย โอ้ ผงบักไง อ่าเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อ๋อ ห่านหมูยอ ตองหนึ่งโอ้ อ่าผู้ มีขนมพร้อมพี่น้องเลย จักขนมยังกันว่าเนาะเป็นห่อไปนี่เนาะ ของฝากพี่น้องเลยเนาะ นี่นะว่าของฝาก นี่เป็นเส้นกระเปียกเนาะพี่น้อง อ๋อจ้ะ แล้วก็มีแจว แจวแม่แตน บองแมงแมงดาว่าซั่นโอ้คักได้พี่น้องเลยได้แจวแมงดาพร้อมบาดนี้ กินข้าวโอ้ย อันนี้จะเป็นอหย่างเพิ่นห่อไว้นี่พี่น้องนะเนาะ เป็นข้าวต้มบ่คือเป็นอหย่างก็เบิ่งก่อน ขออนุญาตเบิ่งก่อนพี่น้องเลย โอ้ ต้มใหญ่บ่คือเป็นแต่แซ่บใช่ปะ อ่าโธ่ หนึ่งสองสามสี่ สี่อย่างห้าอย่างพี่น้องเลย อันนี้สิเป็น ไส้กรอกพี่น้องเลยเนาะอ๋อเด้อ เป็นของฝากพี่น้องเลยเนาะ ของฝากมาจาก อ่า ทางผู้ใหญ่หรือทาง เอฟ ซี เนาะ ทางญี่ปุ่นผู้แรกพี่น้องเลยหรือว่ามาทางจาก ผ่านมาจากอาณา อุบลบอกไปแล้วน้องเนาะนี่ยินสาวกิ่งคำเพิ่นว่ากี้นี่ฝากมาให้ทีมงานบ่แซนพี่น้องเลย อ่าได้ของฝากแล้วบ่เผยพี่น้องเลยเนาะ อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องเลยเนาะก็ดีมุกดีใจว่าซั่นที่ว่า สาวกิ่งคำเพิ่นหรือว่าทีมงานบ่แซนเนาะก็ยังบ่ลืมบ่เผยพี่น้องเลยเนาะก็ยัง อ่าช่วงนี้ก็บ่ได้ไปน้ำเพิ่นพี่น้องเลยเนาะก็ไล่ หยุดหรือว่ามาเฮ็ดเวียกนำไร่นำนานี่แหละพี่น้องเอ้ยยังบ่แล้วเนาะก็อยากไปนำเพิ่นอยู่แต่ว่าก็เวียกงานนำไร่นำนาเฮาก็บ่มีผู้เฮ็ดนะพี่น้องเอ้ยผู้เดียว ก็เลย หยุดบ่ได้ไปนำเพิ่นก็เลยมาเฮ็ดเวียกนำไร่นำนา ช่วงนี้สิลงนาแล้วก็ ยากผู้เดียวผู้เดียวพี่น้องเลยเนาะก็ มื้อนี้ก็ดีมุกดีใจเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าได้ของฝากของต้อนเนาะจากผู้ใหญ่อ่าทางญี่ปุ่นหรือว่าทางอุบลเนาะพี่น้องเนาะ ก็ อ้อดีใจหลายพี่น้องเลย บ่ได้เคยได้ของฝากไปนี่จักเทื่อเนาะ อ่าเถอะ แมลงบ่ได้พี่น้องไอ้สิกินบ่คือจักอีใดเนาะกินเป็นอยู่บ่นี่แมลงนี่มาต้มบ่เปียงได้กินเนาะ อ่าโตจังไรก็ขอบบุญขอบคุณเด้อทางผู้ใหญ่อ่าที่ว่าฝากเครื่องของมาให้เนาะก็ทั้งอันน่ะ ผู้ที่เอามาให้พร้อมเนาะทั้งบ่แสนแน่แล้วก็สาวกินค่ำแน่เนาะพี่น้องเนาะทีมงานเบิดทุกคนเนาะ อ่าผู้ใหญ่หรือว่า เอฟ ซี ต่างๆเนาะ จังไดก็ขอให้เพิ่นอ่าอยู่ดีมีแฮงปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ดังใจปรารถนาเด้อพี่น้องเด้อ อ่านอนรับให้ได้เงินหมื่นเนาะตื่นให้ได้เงินแสนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยที่ว่า อ่าบ่เปิดดีมุกดีใจหลายเนาะที่ว่าได้นำ อ่าข้าวของหรือว่า แนวอยู่แนวกินพี่น้องเอ้ยเนาะมามอบให้มื้อนี้ก็ดีใจแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เคยได้เทื่อ อ้อติดใจในพริกแมงดานี่นะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเธอ จังไดก็ขอให้เพิ่นอ่าอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ อ้ายก็ถือว่าอยู่ไร่อยู่นาพี่น้องเอ้ยได้ยินสาวกินข้ามเพิ่นเอามาให้ว่าซั่นกี้นี่เอาเพิ่นก็ยังไปเฮ็ดหัวอยู่ว่าซั่นเนาะ ขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆพี่น้องเอ้ยที่ว่าอ่าได้ถือมาให้ฮอดหน้าว่าซั่นเนาะ ก็ถือว่า อยากให้ทีมงานบ่แสนได้เบิดทุกคนทุกคนเพิ่นว่าเนาะ อ่าดีใจดีใจมื้อนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ก็สิได้ลองพริกแมงลานี่นะพี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่ง ชิมเด้อพี่น้องเอ้ยลองก่อน แกะหม่องไดนี่ เปิดผาบ่นะ อืม อ๋อเด้อ เดี๋ยวเด้อบาดนี่ นี่มือจะเด้อเนาะ อืม แซ่บๆพี่น้องเลย อืม ของฝากจาก อุบล อืม แม่นบ่ แม่นอยู่พี่น้องของฝากจากอุบล ของแท้ของแท้ สุกสะอาดอร่อย โอ้ ผสม ไข่ปลาพร้อมพี่น้องเลยว้าคักคัก แดงมาแดงพี่น้องเลยเนาะ โอ้ เก็บใบก่อนพี่น้องเลยเนาะ เก็บใบเก็บใบทำเป็นขนมมีแล้วลองลองซีมันก่อน กินแล้วน้ำสาวกินข้ามเพิ่นกินนี่พี่น้องเลย สองอัน โอ้ เผื่อมาฮอดเฮานี่ก็หลายมือเติบได้นี่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้พี่น้องเลย ลงหน้าตาเพิ่นเด้อ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อกินมันก่อน อืม ยกโป้ให้เลยพี่น้องสุดยอด แซ่บแซ่บอร่อย หวานหอมมัน ว้าว แค่เป็นห้องมาไปนี่แหละพี่น้องเลยนี่ มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินกันเนาะ ของฝากจาก ทาง เอฟ ซี หรือว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะที่ว่าฝากมาให้พี่น้องเลย ทีมงานบ่แซนมาซั่น รวมถึงว่าเผยบุญเผยน้ำนี่แหละพี่น้องเลย มาเด้อ เอา อืม ครับครับ อืม แซ่บแซ่บแซ่บ เดี๋ยวพี่น้องเลย ตรงยางไปนี่นะเนาะ อืม น้ำก่อน แซ่บหลายนี่ อ่า ได้มาตอนลูกแล้วพี่น้องเลยแรงนี่ อืม ผักผักพี่น้องเอ้ย โอ้ได้ของฝากของต้อนได้ดีใจแล้วเนาะ เรียกมาเมื่อได้มีได้มีข่าวดีว่าได้ของอ่ามาให้ว่าซั่น อ๋อเด้อมาเบิ่งมีแต่ อ่าได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะอ้าวโอเคเนาะพี่น้องเนาะ อ่าว่าบุญเผยมาฮอดนี่ก็สิขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เข้ามา ติดตามรับชมช่องบ่าวบุญเผยด้วยดีเสมอมาก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายหลายเบิดสุขุสุคนเนาะ ที่ว่าบ่กดข้ามโฆษณาบ่าวบุญเผยไปพี่น้องเอ้ยเนาะก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวบุญเผยนี่เด้อเนาะเพื่อว่าเฮ็ดคลิปดีๆให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาบ่าวบุญเผยมาฮอดนี่ก็สิขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ซะก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อหน้าหรือว่ามื้อต่อไปไปติดตามกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้บ่าวบุญเผยเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณทั้งผู้ใหญ่ใจบุญหรือว่าทั้งผู้ใหญ่ เอฟ ซี ทั้ง อ่าญี่ปุ่นแล้วก็อุดรน้ำแน่พี่น้องเนาะขอบบุญขอบคุณทั้งทีมงานที่ว่าอ่ายังบ่ลืมบ่าวบุญเผยเนาะก็ได้นำของฝากมาให้ทั้ง อ่า สาวกิ่งคำเพิ่นแน่เนาะพี่น้องเลยที่ว่าได้เอามาให้ฮอดหน้าพี่น้องเอามาให้ฮอดอยู่เทียงพี่เนาะก็ขอบบุญขอบคุณเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อขอบมุกขอบใจเพิ่นขอให้เพิ่นอ่าร่ำๆรวยๆเนาะพี่น้องเนาะปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมดังตั้งใจปรารถนาเด้อพี่น้องเนาะไปใส่มาใส่ก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเบิดสุขุสุคน เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะบ่าวบุญเผยมาฮอดนี่ก็สิขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ซะก่อนแล้วไปพ้อกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้บ่าวบุญเผยขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดีบ๊ายบาย